หรือยังครับ นะไอเรืองไกร <laughs> เอะ เรืองไกรกูกล้าดังเต็มปากเลยตึกสตงครับ เออตึกสตง นะ อะไรยัดปากมึงอยู่ ตามึงบอดเลยครับหูหนวกตาบอด ถ้ามึงหูตาบอดก็ขอให้มึงบอดครับบอดตลอดไปครับไอ้ศรีสุวรรณจรรยาครับ นะมึงผ่านไปได้ยังไงเรื่องนี้ครับ นะไอ้สนธยา นะครับมึงผ่านไปได้ยังไง เรื่องนี้ตึกสตงล้มครับท่านผู้ชม ถล่มมันพวกนี้นะครับไอ้ธีรยุทธ์สุวรรณเกษร <laughs> เออ ผมถึงกล้าด่ามันครับพวกนี้พวกนี้มันทำลายชาติอย่างเดียวครับ นะครับทำลายประชาธิปไตยอย่างเดียวครับเห็นหรือยังครับ เรื่องที่ดินรัชดาและก็เรื่อง ปล่อยเงินกู้ให้พม่าครับ ใส่ร้ายว่าท่านทักษิณเอื้อประโยชน์นะครับ มันพูดมันเหมือนกับว่าไอ้เจิมศักดิ์นะมันพูดมันก็บอกว่า โอ้ยครับเพื่อขายโทรศัพท์มือถือแลกเปลี่ยนขายปล่อยเงินกู้เห็นหรือยังครับ นะ ปรากฏว่านะครับ นะมันพูดมันเหมือนแบบว่าเงินสี่พันล้านซื้อโทรศัพท์หมดเลยครับ ไม่ได้เอาไปพัฒนาสาธารณูปโภคอย่างอื่นเลยครับพม่าเอามาซื้อโทรศัพท์ทั้งหมดครับ นะมันพูดถึงขนาดนั้นนะครับ ท่านผู้ชมนี่แหละครับผมถึงอยากจะย้อนอดีตให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าคดีที่บอกว่าท่านทักษิณที่มันโยงใยกับชั้นสิบสี่ มันคืออะไรครับ ท่านไม่ต้องติดนะครับ คุกแม้แต่วันเดียวครับนะเพราะท่านไม่ผิดนะครับ นะนี่คือสิ่งที่มันมันมันเกิดขึ้นนะครับเป็นการใส่ร้ายเป็นการทำลายล้างทางการเมืองครับ เพราะว่ากลุ่มทุนมันเสียประโยชน์เยอะท่านทักษิณเข้ามาครับ นะปราบสงครามนะครับประกาศสงครามครับปราบปรามยาเสพติดครับ นะปราบปรามยาเสพติดมันก็บอกว่าฆ่าตัดตอนเห็นหรือยังครับสารพัดว่าตระกูลนี้เข้ามาครับมันพยายามยัดเยียดมันพยายาม ใส่ร้ายทำลายทุกอย่างครับแต่ว่ายุคนี้เนี่ยมัน มันไม่ไม่ได้ผลครับมันเอาม็อบออกมามันก็แป๊บเห็นไหมครับปล่อยเงินกู้ให้พม่าแต่ประยุทธ์ปล่อยได้ครับ นะแต่ประยุทธ์นะครับ ออกม สี่สิบสี่ปิดเหมืองนะครับ อิสราได้ครับ เขาฟ้องร้องร่วมแสนล้านครับไม่มีหมาตัวไหนเห่าเลยนะครับ แต่ท่านทักษิณขยับอะไรเดี๋ยวครับต้องกลับไปขังใหม่ครับ นะต้องกลับไปขังใหม่อย่างเสรีภาคงัวภาคงางนี่ครับ เห็นหรือยังครับนะเข้าไปเยี่ยมเนี่ยครับป่วยไม่ป่วยนะครับ ป่วยไม่ป่วยแล้วมึงมึงเสือกอะไรกูถามเลยว่าท่านทักษิณป่วยไม่ป่วยมึงเสือกอะไร นะมึงเสือกอะไรเสรี มึงเป็นหมอเลยครับ มึงมีหน้าที่อะไรครับที่มึงจะไปชี้บอกว่า นะครับไปเยี่ยมคนป่วยนะครับอย่างผมนะอย่างยกตัวอย่างใครป่วยแล้วเพื่อนไปเยี่ยมครับ นะ ถ้ามีเพื่อนมาหมาอย่างนี้นะครับนะ อย่างผมยกตัวอย่างผมป่วยนอนที่โรงพยาบาล เพื่อนไปผมก็นั่งคุยครับ <laughs> มันต้องนั่งคุยอยู่แล้วก็ต้องคุยนะครับ อย่างผมคุยอย่างนี้จะบอกว่าโอ๊ยไม่ป่วยครับ นะถ้าผมไม่ป่วยนี่ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับบ้านเองนะครับ หมอสั่งเท่านั้นครับ ไอ้เสรีมันเป็นใครครับผมถามหน่อย เออ ถ้าไปคุยเอายกตัวอย่างถ้าไปคุยครับ แล้วมึงรู้ได้ยังไงล่ะครับ นะการรักษาคนมึงไม่ใช่หมอไง นะแล้วหมอคนไหนเขาเขาก็เขาออกมาคุยกับพวกมึงเขามาบ้ากับพวกมึง เพราะว่าเขารู้ไงครับเพราะว่ามันมีระเบียบครับ นะจะมาคุยว่านะครับคนป่วยแดงสามวาเป็นโรคนั้นโรคนี้ไม่ได้นะครับจรรยาหมอผิดนะ เผลอๆโดนยึดนะครับใบประกอบโรคศิลป์เลยนะ ต้องเข้าใจนะครับเขาจะไม่บอกมึงเหรอครับ นะหมอเขาจะไปคุยกับมึงโอ้ย ไม่ป่วยหรอก <laughs> ทักษิณไม่ป่วยนอนร้องเพลงอยู่ครับนอนกินมามีอยู่ เดินนะครับวิ่งออกกำลังกายอยู่เขาจะบอกมึงอย่างนั้นเหรอครับ นะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกครับ นะแต่มึงเป็นใครล่ะเขาถาม นะเสรีมึงต้องการอะไร นะครับเสียงเดียวขอตำแหน่งไม่ได้มึงก็แค่นั้นเองครับ นี่แหละก็พรรคมึงถึงเจ๊งไง <laughs> นะ สำคัญตัวเองจนพรรคตัวเองเจ๊งครับ นะ จากสิบสี่เสียงเหลือเสียงเดียวครับท่านผู้ชม นะแล้วมึงมึงมีน้ำยาอะไรครับที่จะไป ไปเทียบเคียงกับพันตำรวจโทดรทักษิณ นะมึงมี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 สิทธิ์มีปัญญาอะไร นะอย่างสุเทพเทือก นะ เทียบเคียงเลยครับคดีพวกนั้นนะมึงทำไมไม่พูด นะ มึงทำไมไม่พูด ก็นี่ไงมึงถึงได้ได้เสียงเดียวไงครับ นะ มึงถึงได้เสียงเดียวก็มาตรงนี้ไงครับ สิ่งที่ควรจะพูดไม่พูดอย่างไอ้ลิ้มอย่างนี้ ยึดสนามบินไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวนี่ครับ มันเป็นบิดาของใครกูถามหน่อยเสรี นะอย่างไอ้โล้นนีลายึดสถานที่ราชการเจ็ดแปดเดือนเกือบปีครับ มึงเคยเห่าไว้เรื่องนี้ครับ มึงมาเล่นแต่กับชินวัตรครับ นะเล่นชินวัตรมันก็เหลือเสียงเดียวไงครับสมัยหน้านะครับศูนย์พันครับ ไม่เหลือครับ เสียแก่ครับมึงเสียแก่ เห็นภาพเลยยังครับที่บอกว่าทุจริตท่านทักษิณทุจริต นะครับขบวนการยุติธรรมนะครับถ้ามันเป็นประชาธิปไตยมันก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ มันจะทุจริตได้พม่าเขาก็คืนเงินแล้วครับ แล้วนะครับมีใครพูดไหมครับ นะ ท่านได้อะไรครับ เงินกู้ให้พม่า ได้แก๊สครับ ได้แก๊สจากพม่า นะ หลายล้านตันครับท่านผู้ชม นะ ได้แก๊สจากพม่าไม่มีสื่อพูดครับ ที่มาหล่อเลี้ยงนะครับมาตามท่อมาหล่อเลี้ยงโรงไฟฟ้าราชบุรีครับ ที่บ้านเรามีไฟใช้อยู่ทุกวัน มีสื่อตรงไหนพูดครับท่านผู้ชม นะอย่าลืมนะครับประเทศเพื่อนบ้าน สำคัญนะครับ การที่จะพัฒนา นะครับประเทศ นะครับมันต้อง ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันต้องเป็นมิตรกันครับ นะต้องเป็นมิตรกันเท่านั้นครับ ใครเขาก็อยากมาเป็นมิตรกับพม่าครับเพราะว่าพม่ามันมีทรัพยากรเยอะครับ นะใต้ดินเยอะครับบนดินเยอะทรัพยากร ทุกคนเขาก็อยากมาคบค้าสมาคมครับ นะโดยเฉพาะ นะครับ ประเทศจีนอย่างนี้ครับ ประเทศจีนประเทศนะครับ นะสิงคโปร์มาเลอย่างนี้ครับเขาก็จ้องครับ นะถ้าเราไม่สร้างมิตรเราสร้างมิตรเราจะไปเอาอย่างเดียวเลยครับ เราจะไม่เป็นผู้ให้เลยครับ นะ ต้องให้เขาก่อนครับ ให้ไม่ได้ให้เปล่าๆไม่ให้ฟรีๆครับ เราให้โดยนะครับ ให้เขากู้ช่วยเขา นะครับ แต่มาบอกว่าทุจริตได้ยังไงครับท่านผู้ชม เห็นหรือยังครับ คดีของท่านทักษิณเนี่ยครับตัดสินลับหลังทั้งนั้นเลย เอาผิดไม่ได้ขอผู้ร้ายนะครับส่งตัวเขาก็ไม่ส่งให้เพราะว่าต่างชาติเขาไม่ให้ราคากับขบวนการยุติธรรมแบบนี้ครับเขาไม่ให้ค่า นะเขาไม่ส่งคืนเขาไม่ส่งกลับครับเพราะว่าคดีทางการเมืองเขาจะไม่ส่งกลับครับ นะคดีทางการเมืองเขาจะไม่ส่งกลับ ต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรล่ะครับเรื่องหวยหวยบนดินอย่างนี้ครับ ท่านทักษิณเอาหวยมาขึ้นบนดินนี่ครับท่านท่านผู้ชม นะมันบอกว่าผิดกฎหมายครับ <laughs> ผิดกฎหมายครับนะเงินบาป นะอีอังคณาลีลาภาจิต อีหมาตัวนี้มันชอบพูดนะครับเงินบาป นะครับเอาเงินบาปไปตั้งเป็นกองทุนนะครับเอาหวยใต้บนใต้ดินขึ้นบนดินเนี่ย ท่านไม่ได้เอามาเป็นของส่วนตัวนะครับเอามาตั้งเป็นกองทุนครับ กองทุนการศึกษาส่งเรียนนะครับส่งลูกหลานของเราไปเรียนต่างประเทศครับ ไม่เคยมีมาก่อนครับ แต่พวกชาติหมามันก็บอกว่าเป็นเงินบาปเป็นเงินมัวเมา นะครับเป็นเงินการพนันนะครับนะลูกหลานเรา นะครับนะ เรียนจบมาก็จะไม่ใช่เป็น คนดีครับนะมันกล่าวหาถึงขนาดนั้นครับท่านผู้ชม นะทั้งทั้งที่มันเป็นเงินช่วยเหลือครับ นะหนึ่งทุนต่อหนึ่งตำบลครับลูกหลานเราเนี่ยไปเรียน ด็อกเตอร์ครับต่อหนึ่งด็อกเตอร์ครับ นะ ต่อหนึ่งด็อกเตอร์ นะครับมันบอกว่าผิดกฎหมายครับ แล้วที่ผ่านมามันไปไหนล่ะครับ นะเงินเงินจำนวนนี้มันไปไหนครับผมผมไม่เข้าใจครับ ใครเอาไปล่ะครับเงินกองทุนเนี่ยมันหายไปไหนครับ นะไม่มีใครชี้แจงเลยครับ นะชี้แจงหน่อยครับไอ้สนธิบุญญากลินไอ้ควายมึงชี้แจงหน่อยไอ้แก้วสรรมึงชี้แจงเงินกองทุนการศึกษามันไปไหน นะครับใครครับคาบไปครับ หมาตัวไหนมันคาบไปครับเงินกองทุนการศึกษานะครับ ท่านทักษิณที่ทำไว้ให้กับลูกหลานคนไทยให้ไปเรียนหนังสือให้ไปเรียนด็อกเตอร์ต่างประเทศจะได้กลับมาพัฒนาประเทศประเทศจะได้เจริญรุ่งเรืองครับ นะหมาตัวไหนคาบไปครับ ไอ้แก้วสัน นะหมาตัวไหนคาบไปเงินกองทุนศึกษานะครับจากหวยบนดิน